ไบรท์ แอนด์ สไปรท์ อาหารผิวสำหรับคุณสุภาพสตรีที่เน้นความขาวนะคะ ความใส ลดกระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า ลดริ้วรอยแล้วก็รอยหมองคล้ำ มีส่วนผสมที่สำคัญสุดยอดทั้งสามตัวนะคะ นั่นก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง เป็นฮอร์โมนเพศหญิงอ่อนๆนะคะ ทำให้คุณดูแลดูขาวใสกลมกลึงผิวหน้า ดูนุ่มนวล มีน้ำมีนวลมากขึ้น ตัวที่สองก็คือสารสกัดจากเปลือกสนนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดริ้วรอยนะคะ มีวิตามินอ ีด้วยนะคะ เสริมสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้านะคะ ลดกระลดฝ้าได้ เป็นสารสกัดที่มีคุณภาพ แล้วก็อานุภาพรุนแรงมากสำหรับดูแลผิวพรรณเราให้เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นก็คือกลูตาไทโอนนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยซื้อกลูตาไทโอนมาทานนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแล้วนะคะ เอเชียไลฟ์มีทางเลือกค่ะนะคะ ไบรท์ แอนด์ สไปรท์ มีทั้งกลูตาไทโอนเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองทั้งสามตัวนี้นะคะ รวมกันอยู่ในหนึ่งแคปซูลค่ะ รับประทานง่ายๆเพียงวันละหนึ่งเวลาเท่านั้นเองนะคะ เราจะค้นพบผิวที่กระจ่างใสได้ภายในสี่สัปดาห์นะคะ พบความพึงพอใจในตัวคุณเองได้ แล้วก็หลงรักตัวคุณเองทุกครั้งที่มองหน้าคุณเองค่ะ